การผสมเกสรนะคะ เราต้องพยายามเอาเกสรตัวผู้ข้างๆออกก่อนนะคะ เพราะว่าจะไม่ให้โดน ถ้าเราลนนิดนึง ถ้าละอองเกสรตัวผู้ผสมตัวเมียนี่ก็อาจจะผสมกันเองได้ค่ะ เราจะหาตัวอื่นมาผสมของเขาค่ะ เราผสมต้นนี้ค่ะ เห็นไหมคะ เบา ต้องเบามือนิดนึงนะคะ เราจะพยายาม อันนี้เกสรตัวผู้ของต้นเดียวกันค่ะ เราจะหาเกสรตัวผู้ตัวอื่นมาใส่ เห็นไหมคะ เสียงดังนิดนึงนะคะ ลูกเรียนออนไลน์ค่ะ นี่เห็นไหมคะ เห็นเกสรตัวเมียหรือยังคะเนี่ย ตรงกลางนี่ค่ะ เห็นเกสรตัวเมียค่ะ จะถ่ายให้ดูค่ะใกล้ๆ เห็นนะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะเนี่ย ตรงนี้ นี่เกสรตัวเมียค่ะ ตรงกลาง ตอนเช้าก็จะเหนียวๆนะคะ นี่ค่ะ เกสรตัวผู้ที่เราเอาออกมาค่ะ เนี่ยค่ะ เขาจะมีละอองเห็นไหมคะ เห็นละอองตรงนี้ไหมคะ เนี่ยละอองขาวๆตรงเนี้ย เราจะเก็บไว้ก่อนค่ะ แล้วจะเอาผสมต้นอื่น เอามาผสมต้นนี้ก็ได้เห็นไหมคะ หรือต้นนี้ก็ได้ นี่ค่ะ หรือเราจะเอาผสมกันเองก็ได้ค่ะ เราจะพยายาม เห็นไหมคะเนี่ย ถ้าเราไม่ทำอะไรอ่ะ บางทีเขาผสมกันไม่ได้ค่ะ จะต้องขยี้ค่ะ ขยี้ตรงนี้ ขยับขยับให้เกสรตัวผู้กระจายใส่เกสรตัวเมียตรงกลางนะคะ วิธีผสมเกสรค่ะ นี่ค่ะ อันนี้แม่พันธุ์ค่ะ เห็นไหมคะ ออกดอกแล้วค่ะ อันนี้ค่ะ สีแดงค่ะ เนี่ย อันนี้ถ้าชอบด่างนะคะ ถ้าเราจับคู่ เราจะได้ฟอร์มตัวนี้ใช่ไหมคะ เราอยากได้ด่างตัวนี้ แล้วก็เอาพ่อตัวนี้ เอาแม่ตัวนี้ เราลองผสมกันค่ะ ถ้าลูกไม้ออกมาแล้วสวย เราค่อยคัดกันอีกทีค่ะ เนี่ยขั้นตอนการผสมเกสรนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะเอาเกสรต้นนี้นะคะ เราอยากได้สีแดงนะคะ มาใส่ต้นนี้ วิธีผสมเกสรเห็นไหมคะ วันนี้เรามาดูวิธีการแคะเกสรตัวผู้ออกจากเกสรตัวเมียต้นเดียวกันนะคะ อ๋อ แล้วเราก็จะเอาเกสรตัวผู้ต้นอื่นมาใส่ต้นนี้ เราเอาพู่กันเล็กๆนะคะ หรือว่าอะไรก็ได้ค่ะ ที่มันฟูๆนิดนึงค่ะ แล้วก็ให้เกสรตรงนี้ เกสรที่เราแคะไว้เนี่ย ป้ายตรงนี้ค่ะ ป้ายตรงเกสรตัวเมียตรงนี้ รอประมาณ 3 เดือนค่ะ ให้ฝักเขาเต็มค่ะ ค่ะ วันนี้ขอบคุณค่ะ